อย่าให้เขารู้ว่าเราแอบตามอยู่ อุ้ยเขาหล่อจังเลยสมพงษ์หล่อมากอุ้ยเขากำลังทำอะไรอยู่น่ะ อุ้ยฉันชอบเขามากๆเลยอุ้ยหล่อทุกส่วนเลยทั้งหัว หัวไหล่ท้องขาฉันชอบเขาหมดเลยเดี๋ยวกูแปลบวชฉันต้องแอบตามเขาไปถึงบ้านเพราะว่าฉันอยากรู้วิธีการใช้ชีวิตของเขาว่าเขาใช้ชีวิตยังไงถึงหล่อได้ทุกวันนี้เออฉันชอบเขามากเลยอ๋อคลิกที่ไม้เหรอคลิกที่ไม้มาปุ๊บอ่าได้กิ่งไม้มาทำไงต่อ อ๋อเลื่อนเหรอเลื่อนมาให้ผู้หญิงใช่ไหม อ๋อปลอมเป็นต้นไม้ปลอมไอ้เนียนๆผู้ชายก็เฮ้ยอะไรอ่ะใครตามหลังเรามาเฮ้ยไม่มีนี่ว่ามาด่านต่อมาลอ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 เฮ้ยไหนดูตังซิเอ้า อะไรอะหล่นอะตั๋วหล่นเลยอ๋อเหมือนว่ามีอะไรหล่นเว้ยเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งน่าทุบเลยมาด่านต่อมาเฮ้ยอะไรอะทำกุญแจหล่นอีกแล้วเหรอเอ้ยกุญแจหล่นหายไปไหนอะอ๋ออ๋อชิบหายแล้วกุญแจหายไปไหนเฮ้ยเหมือนว่าเราต้องเก็บกุญแจว่ะท่านผู้ชมครับเก็บกุญแจไหมเฮ้ยกุญแจอ่าเออเฮ้ย เอ้ยคุณเจอกุญแจผมเหรอครับเออใช่ค่ะกุญแจคุณอยู่ดีครับอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณพี่สาวเออ ฮะพูดแค่ขอบคุณนี่นะไม่ขอเบอร์ฉันหน่อยเหรอเดี๋ยวนะต้องคลิกที่อะไรอ่ะเออคลิกที่กระเป๋าเราเหรออ๋อกระเป๋าเรามีผ้าเช็ดหน้าเหรอเอาผ้าเช็ดหน้าให้นี่เหรอหรือให้เราให้ใครดีวะหรือเก็บตรงนี้ดิอ๋อตรงนี้เดี๋ยวนะผมลืมกุญแจไว้ที่โรงเรียนเหรอโอ้ไม่ต้องรีบกลับไปเอาแล้ว <laughs> เสร็จเจอ เอาผ้าเช็ดหน้าปิดโอ้โหไอ้บ้าเอ๋ยเอ้ยผ้าเช็ดหน้าอยู่นี่เหรอเอ้ยกุญแจอยู่นี่เหรออ๋อ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อคือมันไปปักกุญแจมา <laughs> มาด่าต่อมาเอ้ยเดี๋ยว ทำไมทำไมมันอยู่ในห้องนอนไอ้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เชี่ยมึง
Surprise, motherfucker.
โอ้โหโอ้โหคือตามมาขนาดนี้เลยอืมคือแบบเป็น stalker มากมันโคตร stalker เลยเดี๋ยวนะอันนี้ต้องคลิกที่ว่าอะไรอะลองคลิกดิอ่ะคลิกไปฮะผมท่านผู้ชมครับอะไรแค่ขี้มูกเหรอแค่ขี้มูกมาเอ้ยเอาไอเฉยเลยเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเออเออเออผีหลอกอ้า เฮ้ยเดี๋ยวมันเล่นใหม่ได้ด้วยว่ามันมีหลายฉากใช่ไหมเอาลองดูดิลองดูดิต้องคลิกที่อะไรว่าเดี๋ยวนะมีคลิกมีที่นี่เหรอมือถืออ๋อคลิกที่มือถือไหนดูหน่อยซิเอาชิบหายแล้วเสียงมือถือดังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหามาอ้าวอย่าเจอผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงคือแบบไม่รู้ตัวเลยฉากต่อมาต้องคลิกที่อะไรคลิกที่กระเป๋าเหรอได้ปะอ๋อมีกระเป๋า คลิกที่กระเป๋าเอาเอาขนมให้ผู้ชายกินได้เหรอวะ หรือให้เรากิน ให้เรากินเหรอโอ้หิวกินสักหน่อยดีกว่าเอ้ยเสียงอะไรอะเสียงเหมือนมีคนกินอะไรเลยเอ้ยพี่ไหนคอยเด้เฮ้ยไหนเรากดอันนี้ดิท่านผู้ชมครับต้องกดอันนี้ได้ปะกดได้เหรออ๋อคลิกที่ตรงนี้แล้วยังไงต่อไอ้อะไรอะ แมงมุมโอ้ยตบแมง แมงมุมตายเลยทีเดียวโอ้ยพี่อะไรที่เรายังไม่ลองวะเปิดประตูหรือว่าปลุกผู้ชายให้ตื่น ใช่ไหมอะไรวะถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปหรือยังไงหรือเอากระดาษทิชชู่ให้มันคือคลิกที่ผู้หญิงว่าอ๋อเก็บกระดาษตรงนี้แล้วยังไงต่ออ่ะไหนลองนี่ดิ มา ลองดูเสียงมือถือดังโอ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแขนเออสวัสดีครับเออยังไงอ่ะได้ไหมเออวางเออนอนต่อดีกว่าแล้วเราก็พลอยหลับไปตามผู้ชายไอ้ยังหลับยันเช้าเลยโอ้โหเกินมากโอ้ฉันมีความสุขเหลือเกินเลย กลิ่นของผู้ชายโอ้โหด่านที่สี่อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมากับแฟนเหรอเฮ้ยเขามากับใครฉันไม่ชอบเลยต้องล้างแค้นนะท่านผู้ชมครับต้องคิดที่อะไรวะอ๋อปลุกผู้หญิงให้ตื่นเหรอแล้วปลุกผู้ชายตื่น
เออ
เออขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยอ้าวแม่งตกหลุมรักกันหยุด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 อย่ารักโอ้ยอย่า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 ยังไงดีวะหรือต้องคลิกที่หมวกไอ้นี่วะอ๋อหมวกเก็บหมวกมาแล้วก็อะไรอะไอ้แสง มันโคตรเกินเลยโอ้โหมีงี้ด้วยถอดหมวกคือแบบแสงสะท้อนหัวต่อมาต้องปลุกใครอะปลุกผู้ชายเหรอหรือว่าเราต้องอ๋อไปนั่งแทนที่ เออเอา อ้าว อ้าว เออเอาผู้ชายหายไปไหนสมพงษ์หายเอ้าโอ้ทำไมสมพงษ์ไม่สนใจเราเลยสมพงษ์เอออันนี้ปลุกผู้ชายก่อนปะปลุกผู้ชายก่อนปะอ๋อปลุกผู้ชายก่อน อ๋อผู้ชายเดินหนียังไงต่ออ่ะเอ้ยเธออย่าเพิ่งไป อ้าวพอปลุกผู้ชายผู้ชายเดินหนีเลยเดี๋ยวนะถอดหมวกมา อ่าถอดหมวกมา ลองถอดหมวกดิถอดหมวกแล้วปลุกไอ้นี่ให้ตื่นปลุกให้ตื่น เฮ้ยได้ไหม อ้าวอ๋อเฮ้ยพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใส่หมวกแล้วใส่กลับใส่กลับคืนเอ้ยเอามาแล้วเราก็เดินมาเดินมาเรียบร้อยเฮ้ยฉากอย่างนี้ก็ได้อยู่
โอ้ยได้แกล้งผู้ชายเลยได้แกล้งผู้ชายเลย
ไหนด่านที่ห้าอะไรอ่ะอ๋อเฮ้ย เฮ้ยผู้ชายกลับมาถึงบ้านอ้าวชิบหายแล้วเขากำลังกลับมาฉันต้องทำยังไงดีไหนดูสิซ่อนซ่อนตรงไหนวะเอ้ยอะไรอ่ะนี่คือเหี้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไหนต้องซ่อนในไหนอ่ะอ๋อซ่อนในนี้ได้เหรอ โอเค ซ่อนในตู้เสื้อผ้าฮะ เอ้ยอ้าว <laughs> มึงก็เกินนะผู้หญิงหน้ายังฟินอีกผู้ชายกลัวไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องซ่อนยังไงวะเก็บจานได้ไหมเก็บจานอ๋อซ่อนตรงนี้ได้เอ้า เดี๋ยวมันเนียนเหรอวะ พอค่ะเอ้ยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเออผมเจอโอ้โหเหมือนว่าตัวเรานี่คือแบบการซ่อนแอบแบบซื่อบื้อมากไหนเราลองซ่อนข้างนอกดิซ่อนข้างนอกได้ไหมเออซ่อนข้างนอกฮะท่านผู้ชมครับ ได้ไหม อ้าวโหหนาวต้องซ่อนตรงไหนวะ เปิดซ่อนตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวนะแต่มันเปิดตรงนี้ได้เหรอวะท่านผู้ชมครับมันเปิดตรงเตียงได้เหรอเปิดตรงฟูกได้แล้วซ่อนตรงไหนได้วะอ๋อซ่อนตรงประตูได้เหรอ เออซ่อนไปไปตรงประตูได้ไหมอะ ไปตรงไหนได้วะ ลองเปิดตรงนี้ดิเปิดตรงนี้เสร็จแล้วก็คลิกที่ตรงนี้อ๋อ อ๋อนี่ไง นี่ไงกรรไกรเอากรรไกรมา ตัดนี่เหรอ อ๋อตัดตรงนี้นี่ทำยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยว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  ตัวกูไม่โคตรเกินเลยอืมเอาวะเนียนไหมเนียนไหมต้องเนียนแหละทุกคนผมว่าต้องเนียนฮะโอ้ง่วงจังเลยนอนกอดตุ๊กตาหน่อยดีกว่านะครับผมเอ้ยฟินจังเลยโดนผู้ชายกอดโดนสมพงษ์กอด